รู้แล้วบอกต่อ นี่คือปุ๋ยที่ชาวสวนต้องการ จบได้ในกระสอบเดียว ปุ๋ยเลิฟเลยค่ะ
ปุ๋ยเลิฟเลย มีทั้งสูตรเร่งต้นใบและเร่งดอกเร่งผล ปุ๋ยเลิฟเลย มีส่วนผสมดังนี้ มูลค้างคาวให้ธาตุอาหารสูง ดินโปร่งร่วนซุย ไตรโคเดอร์มา เชื้อบาซิลลัส ป้องกันรักษาโรคเน่าโคนเน่าในทุเรียนได้เป็นอย่างดี สารสะเดา กำจัดแมลงไล่แมลง หนอนไม่ลอกคราบ ตายสนิท เปลือกปู เปลือกกุ้ง หรือไคโตซาน เร่งการเจริญเติบโตของพืช ป้องกันแบคทีเรีย ปุ๋ยเลิฟเลยกระสอบเดียว ครบจบทุกปัญหา ชาวสวนที่มีปัญหาอยากให้ลองใช้เลยค่ะ ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตต้องใช้ปุ๋ยเลิฟเลย ที่สำคัญหากใช้ควบคู่กับหัวเชื้อน้ำหมัก BS ตราเลิฟเลย สวนของเพื่อนๆ จะห่างไกลจากโรคแน่นอนค่ะ เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยเลิฟเลย ขอให้มั่นใจในคุณภาพค่ะ เพราะว่าปุ๋ยเลิฟเลย ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร สนใจติดต่อ ร้านสมายเคมีเกษตร ปากแซงจันทบุรี หรือตัวแทนจำหน่าย มีทั้งราคาขายปลีกและราคาขายส่ง ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ